รีวิวคู่ไปเลยคันสีขาวไมล์เจ็ดหมื่นนะครับคันสีดำไมล์แสนสี่นะครับราคาต่างกัน สองหมื่นนะครับแล้วแต่นะรสนิยมว่าชอบสีขาวสีดำแต่รถทุกคันนะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานรับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทเราไปด้วยหนึ่งปี นะครับจะซ้ายหรือขวานะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับคันซ้ายคือ CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับ AWD ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์เจ็ดหมื่นราคา แปด ห้าเก้า นะคันสีดำคันนี้ไมล์แสนสี่ราคา แปดสามเก้า นะครับทั้งสองคันผมบอกเลยว่าสวยดุดันแน่นอนคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนให้ นะครับนะใครสนใจนะไปชมรายละเอียด detail พร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมในทอโต้นะครับวันนี้จัดให้เลยสองรุ่นใหญ่ นะครับสำหรับใครที่ชอบรถที่ต้องบอกว่านั่งสบายนะขับสนุกลุกนั่งสบายต้องรุ่นนี้เลยนะ Honda CR-V นะครับวันนี้ทอโต้จัดให้นะผมซื้อเข้ามาสองคันนะครับวันนี้เป็นตัวสีขาวและสีดำนะครับทั้งสองคันเป็นรุ่นเดียวกัน นะครับทั้งสองคันนี้คือ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับ AWD นะครับเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินเลย นะครับมีให้เลือกสองสี นะครับเดี๋ยวทะเบียนคันนี้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับนะสำหรับสาวกท่านไหนที่ต้องการตัว CR-V เนาะเดี๋ยวผมไปดูรอบๆก่อน นะครับรถทุกคันนะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับมีสีขาวมุกนะแล้วก็สีดำเงา นะครับผมบอกเลยว่าหล่อทั้งคู่ หล่อทั้งคู่นะครับจริงๆมี ซี เอส อาร์ อีกคันหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้เลื่อนลงมานะเดี๋ยวเอาขอแค่สองคันนี้ก่อนนะเพราะว่าเป็น Honda เหมือนกัน นะครับคันซ้ายมือ นะครับเป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล AWD นะเป็นตัวท็อปสุดเครื่องเบนซินเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะคันสีขาวราคาเสนอขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแปดห้าเก้านะไมล์เจ็ดหมื่นคันสีดำนะราคาเสนอขาย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะผมบอกเลยว่ารถสวยทั้งคู่ รถสวยทั้งคู่นะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งสีดำก่อนแล้วกันเนาะนะคันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะครับไฟหน้าเป็น Full Set Full แอล อี ดี นะพร้อม Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกนะเป็นหลอดไส้นะแต่ตัวระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ นะครับชุดกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม นะครับตัดกับสีดำ Gloss High Black นั่นเองนะครับตัวรถนะทั้งสองคันรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรถป้ายแดงมือเดียว นะดูชุดสีของสีดำเป็นไง ใหม่ไหมครับใหม่มากรถคันนี้ไม่ได้เก็บงานคันสีขาวก็ไม่ได้เก็บงานคือซื้อเข้ามาสภาพนี้เลยนะรถสวยๆแบบนี้ นะสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี นะไปได้ทุกพื้นผิวถนนนะแล้วก็ ขับสบายพวงมาลัยเบาเบาะไฟฟ้าคู่นะ นุ่มๆนะไปแบบไปได้ทุกที่จริงนะขึ้นปงขึ้นป่าลุยคงลุยเขาได้สบายเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive อยู่แล้ว นะเป็น AWD นั่นเองนะของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ CR-V โฉมนี้มีเบนซินและดีเซลนะมีทั้งห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งแต่ทั้งสองคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่ นะเป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะครับล้อเป็นตรงรุ่นเลยนะหกก้านใบพัดนะดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้ก็รัดด้วยยาง อ่า มิชลิน ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ นะครับพร้อมชุดโป่งล้อชุดคิ้วสีดำนะแล้วก็สีเดิมๆแบบนี้นะครับข้างประตูก็จะเป็นแปะสีดำแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับอันนี้คือสไตล์ของ CR-V เนาะ นะโฉมนี้จะไม่มีบันไดนะไม่มีบันไดด้านข้างนะแต่ว่าติดเพิ่มได้นะครับเป็น accessory หรือ option เสริมนะติดเพิ่มได้ถ้าลูกค้าต้องการเนาะ นะครับดิสเบรกสี่ล้อล้อสวยๆแบบนี้ นะครับนะคันนี้ยางน่าจะเสื่อมเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็คันสีดำเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้หนึ่งชุดนะครับนะตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมีพร้อม lane watch มาให้ด้วย นะมี lane watch มาให้นะครับก็ตัวกล้องที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นะกระจกทุกบาน Honda แท้เดิมหมด นะ กระจกทุกบาน Honda แท้เดิมภาษีอันนี้ต่อแล้วนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะมันขาดมกราเราต่อให้เรียบร้อยแล้ว รถทุกคันนะครับโอนชื่อเข้าบริษัททอโต้หมดเรียบร้อยนะครับไม่มีโอนลอยถ้าไม่ใช่รถบ้าน นะครับติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะเบอร์แปดสิบนะสวยๆเลยตรงนี้เป็น เอส ยู วี น่าใช้งานมากๆนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกัน นะครับชุดแต่งด้านล่างของเขาเนี่ยทั้งคันเลยนะของ CR-V ต้องบอกว่ามาทั้งคันจริงๆด้านหลังฝังเซ็นเซอร์มาให้สองจุดมาพร้อมกล้องถอยอีก นะครับดิสเบรกนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะยางมิชลินสองสามห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะมันเป็นยาง เอส ยู วี ตรงรุ่นนะพวกนี้เป็นยาง เอส ยู วี ตรงรุ่นอยู่แล้ว นะครับ นะไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นโคมแบบว่าเป็น แอล อี ดี ไม่มีน้ำเข้าไม่มีแตก นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้สัปดาห์เลย นะครับคันสีขาวจะมาหลังคันสีดำคันสีดำจะเข้ามาก่อน นะครับราคา diff กันอยู่ สองหมื่น คันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันขายแปดสามเก้าคันสีขาวไมล์เจ็ดหมื่นนิดๆขายแปดห้าเก้านะ ก็ถ้าเลือกก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเลือกคันไหนนะก็ทุกคนก็ต้องเลือกสีขาวแต่มีหลายท่านที่ชอบตัวสีดำเพราะว่า CR-V สีดำค่อนข้างหายากพอสมควร นะครับนี่โลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี อยู่ครบนะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะมาพร้อมกล้องมาพร้อมทุกอย่าง เป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะครับเป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่ นะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ามีการหนีบ นะครับตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะรถสวยๆนะเดี๋ยวเราปรับสภาพทำสปาให้ใหม่เนียนกริปแน่นอนนะครับตัวเบาะเป็นสีดำนะทุกซีทเลยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นแถวสามนะเบาะแถวสาม นะครับอ่ะมองเห็นไหมอันนี้เบาะแถวสามเป็นแบบนี้นะนั่งได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเบาะ CR-V เนี่ยแถวเนี้ยมันสไลด์ไปข้างหน้าได้นะเพียงแค่ว่าอันนี้เราสไลด์กลับมาเยอะเกิน นะครับนั่งได้สบายถ้าไม่นั่งก็สามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็ดูตัวโครงสร้าง นะครับหลังคานะครับเดิมนะ เดิมกริปนะแล้วดูหัวน็อต นะครับไม่มีขยับนะคันนี้ฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะไม่เคยตั้ง นะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับนึกถึงได้เลยนะศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับกับผมเนทอโต้นะครับ รถสวยๆเนียนๆนะใครต้องการตัว CR-V ไว้ใช้งาน นะครับรีบติดต่อโทรเข้ามาสอบถามกันได้ว่าคันนี้อยู่ไหมอยู่ไหม นะครับจริงๆ ตัวคลิปวิดีโอเนี่ย ผมลงไว้หลายที่เหมือนกันนะ Facebook YouTube TikTok นะฮะ นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวแล้วแต่ไปแต่คลิปที่ละเอียดจะอยู่ใน YouTube ทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะให้ดูโครงสร้างตัวรถ นะครับเนี่ยเห็นรอยอาร์คไหมเดิมๆ ฝาท้ายไฟฟ้ามีการหนีบ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Honda CR-V คันนี้นะผมบอกเลยว่าสีสวยมาก สีสวยมากจริงๆนะดูนะ แผงประตูเป็นไง ใหม่กริปพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังสลับลายไม้ นะครับประตูประตูเดิมหมดนะครับดูเม็ดอาร์คนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับไม่เคยชนแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราขัดปรับสภาพทำสปาให้ผมบอกเลยว่าน้องป้ายแดงยังอาย น้องป้ายแดงยังอายนะกระจกออโต้สี่บานนะครับมีลายไม้นะที่แผงมือเปิดแล้วก็มี tweeter มาให้ นะชุดเครื่องเสียงก็ต้องบอกว่าเสียงดีนะสำหรับ Honda นะเสียงดีนะกระจกแท้นะกระจกแท้ Honda นะครับภายใน CR-V ผมบอกเลยว่า เย็นทั้งคัน มีแอร์ตอนหน้าแอร์ตอนกลางแอร์ตอนหลังบนหลังคาอีกนะไม่รู้จะเย็นไปไหนนะคันนี้นะเบาะภายในเป็นสีดำนะครับสำหรับตัวเบาะแถวนั่งแถวสองเนี่ยเบาะตัวนี้มันสไลด์ได้เห็นปะผมสไลด์ถอยหลังไปเยอะนะมันเลยดูข้างหลังแคบแต่จริงๆแล้ว CR-V ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่นั่งได้เจ็ดคน นะครับแต่ว่าถ้าคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบหรือคนอ้วนก็ไม่ควรเข้าไปนั่งข้างในนะ นะครับแล้วก็จะบอกว่านั่งไม่ได้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องดูสรีระ คนนั่งด้วยนะตัวเบาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีดำสวยๆนะพร้อมที่วางแขนให้เรียบร้อย นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งาน นะครับประตูนะเดี๋ยวดูสติกเกอร์เดิมนะเดี๋ยวดึงให้ดู นี่ คันนี้คือรถเดิมๆไม่เคยทำสีข้างในเห็นไหมครับมีตัวคีบเพราะว่าพวกโครงรถอะเขาเรียกกระดองอะเขาหนีบหมดเลยแล้วเขาจุ่ม นะหนีบขึ้นแล้วพ่นอย่างนี้นะครับนะถ้ารถเคยเคลมสีข้างในตรงนี้มันจะไม่มีนะแล้วดูเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนเนาะ คันนี้ไม่เคยกระทบนะครับไม่เคยทำสีแน่นอน นะครับถือว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการที่ สวยนะคันนี้เพราะว่าตัวเลขไมล์ถึงจะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะแต่ด้วย body ตัวรถและรถที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับผมว่าโอเคนะถือว่าโอเค นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี แบบนี้นะครับระดับความสูงนะเบาะก็อยู่ประมาณหัวเข่า หัวเข่าถึงหน้าขาตรงนี้เวลาขึ้นลงมันจะสบายนะถ้ารถที่ต่ำเวลาขึ้นลงอ่ะเราต้องย่อหัวเข่าลงสำหรับใครที่ไขข้อไม่ค่อยดีนะก็เลือกเป็นรถประเภทนี้ไว้ใช้งานแล้วกันเนาะ เพื่อระยะยาวจะได้สบายๆนะครับ นะมันก็มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซลแต่คันนี้คือเบนซินตัวท็อปเจ็ดที่นั่ง นะครับเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับกระจกแท้เดิมทุกบาน นะฟิล์มเป็นของลามิน่านะฟิล์มเป็นของลามิน่าติดมาเรียบร้อย นะครับ กระจกออโต้ทุกบานนะมี central lock สองฝั่งซ้ายขวา นะสามารถปรับล็อกประตูได้ทุกบานนะสำหรับประตูของ CR-V สองฝั่งมี central lock เหมือนกัน นะรถทั้งสองคันเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถเช่านะปลดประจำการหน่วยงานมาสามปีปลดนะรถเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ทั้งคู่ นะเป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ทั้งคู่นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะสติกเกอร์เดิมครบนะผมบอกแล้วว่า จริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะแถวเนี้ย นะครับแต่เพื่อความสบายใจ เอฟ ซี ผมดึงให้ดู เป็นไงครับ ใหม่ไหมครับ ใหม่ไหมครับ นะ คือไม่ค่อยอยากดึงบ่อยนะเอาจริงๆเพราะว่าพอดึงแล้วยางพอมันได้หลุดแล้วเดี๋ยวพอมันจะหลวมอย่างเงี้ยแล้วพอลูกค้ามาดูรถเขาก็จะหาว่าประมาณว่ารถเก็บงานสีมาหรือเปล่าทำไมยางไม่แน่นอะไรอย่างนี้ นะครับหลายท่านก็เอา สาม เอ็ม ติดนะครับแล้วก็ด้านหน้านะโครงสร้างนะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับครบถ้วนนะทุกเม็ด นะครับรถไม่มีกระทบนะครับคันนี้รถไม่มีกระทบ นะครับราคาเสนอขาย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ซี อาร์ วี เบนซิน หน้าจอตรงกลางเป็น จอทัชสกรีนขนาดใหญ่ แอร์เป็นระบบ Dual Zone นะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ ซี วี ที โหมดประหยัดน้ำมัน Econ Mode แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า นะครับ มีให้ครบหมดเลยนะ wireless ชง wireless charge เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้ครบ นะครับด้านหลังก็จะมีแอร์ นะจะมีแอร์แบบนี้ด้านหลังนะเป็นแอร์อย่างนี้มีทั้งสองคัน นะครับมีทั้งสองคัน คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับแปดสามเก้านะสีดำ นะครับแปดสามเก้าสีดำนะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ทีหนึ่งก่อน นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ทีหนึ่ง กุญแจ smart keyless สองดอกครบ นะคันนี้แปดสามเก้า นะดูพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับมีล็อกความเร็ว cruise control นะครับ แล้วก็มีตัวที่เปิดเปิด lane watch นะครับปกติ lane watch มันจะขึ้นตอนเราเปิดไฟเลี้ยว นะดูหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโล นะพวงมาลัย multifunction ไฟหน้าเปิดปิด auto ในปกติ lane watch มันจะขึ้นตอนผมเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปนั้น นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราไม่เปิดเราสามารถกดตรงปลายเนี่ย กดได้เลยนะใช้งานได้เหมือนกัน นะครับเนาะคันนี้รถสวยๆนะโครงสร้างตัวรถเดิมนะใครอยากดูคลิปเต็มมีรายละเอียดพร้อมทั้งสองคันนะครับเอานี้ให้ดูคร่าวๆก่อนสำหรับสีดำนะแปดสามเก้านะครับแล้วก็ คันซ้ายมือเป็นสีขาวนะครับคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นนิดๆเลขไมล์เจ็ดหมื่นนิดๆนะรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า เหมือนกันนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าก็จะเป็น Full แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี นะครับโคมสวยๆใสๆไม่มีแตก นะสำหรับ Honda ตัวนี้นะครับ ถือว่า คือจริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้ชอบพวกรถ พี พี วี ขนาดใหญ่อย่างเช่น Pajero Fortuner มิว เอ็กซ์ นะครับ ซี อาร์ วี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ไล่กันได้เลยราคาไล่กันได้เลยก็มี เจ็ดแปด แสนขึ้นไป นะครับตอนนี้ถือว่าขายถูกในท้องตลาดมากๆเลยนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วรถเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ป้ายแดงมือเดียว นะครับนะรถสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ยางเบิกใหม่คันนี้เป็นยางปียี่สิบสาม นะเป็น Goodyear เอส ยู วี ตรงรุ่นนะครับปียี่สิบสาม Goodyear เอส ยู วี ตรงรุ่น นะครับโป่งด้านข้างก็จะแปะเหมือนคันสีดำเรียบร้อยนะครับ มีตัดโครเมียมทุกอย่างเรียบร้อยหมด นะครับกระจกติดฟิล์มคันนี้เบอร์หกสิบนะเพราะว่ามองแล้วมันทะลุ มองแล้วมันทะลุได้นะเบอร์หกสิบนะเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆตัวรถนะ นะครับนี่นะ สีสวยไหมครับ ทั้งสีขาวทั้งสีดำรถเนียนกริปนะมองตกแสงกระทบได้เลยนะบริษัททอโต้นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับถ้าใครเดินทางมาก็ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยได้เนาะตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิม นะเป็น แอล อี ดี นะมีแค่ไฟถอยอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้ นะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด นะหลังคงหลังคาไม่มีลอกนะเสาวิทยุแบบคีบฉลามทั้งสองคัน นะครับแล้วก็โลโก้ด้านท้ายนะครับเป็น เอ ดับเบิลยู ดี แบบนี้ นะเป็น เอ ดับเบิลยู ดี แบบนี้เครื่องยนต์ iVTEC นะ เอ ดับเบิลยู ดี เครื่องยนต์ iVTEC ซี อาร์ วี นะคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ คันดำมีเซ็นเซอร์สองจุด คันดำมีเซ็นเซอร์สองจุดคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ นะจริงๆมีกล้องก็เพียงพอแล้วเนาะสำหรับรถสมัยใหม่นะ นะเซ็นเซอร์จำเป็นไหมก็จำเป็น นะจำเป็นบ้างแล้วแต่ความถนัดความเคยชินแล้วกันบางทีเซ็นเซอร์ดังมากๆเราก็กลัวทั้งที่จริงไม่มีอะไรเลยนะครับจะเปิดด้านท้ายให้ดูนะกระจกบานหลังไล่ฝ้ากระจก Honda แท้เดิม นะครับ โครงสร้างตัวรถต้องบอกว่าตัว ซี อาร์ วี เนี่ยช่วงล่างดี ช่วงล่างดีนะ firm firm นิดนึง นะครับหรือถ้าใครอยากให้มันแข็งก็ ก็ไปปรับแต่งเอาได้นะพวกตัวกระบอกโช้ค ครับเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันตัวเบาะเป็นสีดำ นะครับโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะครับเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหนึ่งปีถึงเป็นรถขับสองขับสี่แล้วก็รับประกันหนึ่งปีเช่นกัน นะครับดูโครงสร้างหลังคานะครับโครงสร้างหลังคาต่างๆนะครับพวกเม็ดองเม็ดอาร์คเป็นไงครับครบ แล้วก็นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับทั้งสองตัว นะอันนี้มันเป็นขาตั้งฝาท้าย นะครับขาตั้งฝาท้ายที่ให้ดูเพราะว่าถ้าเกิดรถมันเคยแกะฝาท้ายหรือเคยซ่อมเคยเปลี่ยน น็อตสองตัวนี้ต้องเคยถอด นะครับน้อยช่างที่เขาจะเคาะทั้งฝาที่ติดอยู่ไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขามันจะไม่เท่ากัน นะครับนี่นะ ดูหัวน็อต นะครับครบๆเนียนๆแบบนี้ นะครับคันนี้ก็แสดงให้เห็นได้ว่าฝาท้ายไม่เคยแกะเหมือนกัน ฝาท้ายไม่เคยแกะเหมือนกัน นะครับรถสวย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซี อาร์ วี คันนี้เนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ก็รายละเอียด detail ประมาณนี้นะครับตัวเบาะภายในเป็นสีดำเหมือนคันสีดำเลย เหมือนกันประตูเป็นสีดำหุ้มด้วยหนังตัดลายไม้ นะครับชุดแอร์สามโซนเหมือนกันหน้ากลางหลังนะครับแล้วก็ ตัวเบาะเป็นสีดำแบบนี้สวยๆแล้วก็โครงสร้างตัวรถด้านข้าง สติกเกอร์อยู่ สีไม่เคยทำแน่นอน นี่เป็นไง เป๊ะ นะครับดูนะเม็ดอาร์คนะรอยคีบต่างๆเดิมครบหมด นะครับนะรถไม่เคยปัดไม่เคยกลิ้งไม่เคยกระแทกนะครับ นะรถสวยรถสวยคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี นะดูหลังคาเป็นไงสวยไหมครับ เป็นอาร์คครบเลยนะคันนี้ นะครบ นะครับ แล้วก็แอร์เหมือนกัน มีแอร์บนหลังคาให้เรียบร้อย นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอน ซี อาร์ วี แล้วคือตัวรถมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ คือทุกทุกพื้นที่ของรถคันนี้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้หมด นะครับ ถ้าเราอยากขนของเยอะเราพับเบาะแล้วเราสไลด์ไปข้างหน้า พับเบาะหลังลง กว้าง นะ จะขนอะไรก็ได้นะแต่ถ้าเป็นพวกที่นอนอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ นะครับ ตู้เย็นบางตู้ยังใส่ได้นะ ถ้าไม่ได้ยาวมาก นะครับ ถือว่าสมบูรณ์เนาะคันนี้นะครับแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับตัว ซี อาร์ วี คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นอ๋อแล้วคันนี้ที่ต่างไปอีกอย่างหนึ่งกับคันสีดำคือคันนี้ มีพรมของ Blackline มาให้ นะ เป็นพรมแบบนี้ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้ารูปและสวยและดูหรูดูแพง อันนี้เราให้ติดรถไปเลยนะเราจัดให้ติดรถไปเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ แล้วก็ตัวเบาะของคันสีขาวฝั่งนี้ จะไม่มีคนนั่งนะ จะเห็นได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยมีรอยยับ นะครับ จะมันจะมีรอยแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวเนาะสำหรับเรื่องการใช้งาน นะครับ รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เหมือนกันนะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction เหมือนกัน หน้าจอ touch screen มี LaneWatch นะ Air Dual Zone นะ มี Eco Mode เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเรือนไมล์คันนี้นะครับ จะได้ตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาคันสีขาวหรือคันสีดำ นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่มันกินกันไม่ลง มันกินกันไม่ลงสำหรับตัว ซี อาร์ วี นะครับ นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนกุญแจทั้งสองคันเป็น smart keyless ทั้งคู่นะ คันสีขาวตัวเบาะก็จะมีผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งไมล์เจ็ดหมื่นไม่ขาดนะ แต่ว่าก็เป็นรอยการใช้งาน นะครับ นะตรงนี้ก็ที่เปิด LaneWatch หรือว่าจะเปิดไฟเลี้ยวก็ได้ แต่ไฟหน้าเปิดปิด auto นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control มีให้ นะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบนี้ ยู เอส บี power outlet นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้หมด นะครับ แล้วก็นี่ผมไม่ได้สตาร์ทนะ ผมแค่เปิดสวิตช์เฉยๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลคันนี้นะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสามกิโลนะครับ คันนี้คือ Honda CR-V นะ สองจุดสี่ อี แอล เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ เดี๋ยวเราล้างปรับสภาพทำสปานะฮะแล้วผมบอกเลยว่ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ กับผมเนสออโต้นะครับ รถสวยทั้งคู่ รถสวยทั้งคู่จริงๆนะรถสวยทั้งคู่นะครับ ใครสนใจซ้ายหรือขวาก็ติดต่อเข้ามานะครับ คันซ้ายสีขาวไมล์เจ็ดหมื่นราคา แปดห้าเก้า คันสีดำไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันนะราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ